มาต่อกันที่ EP 2 เริ่มด้วยว่าเมื่อกองทัพกรีกนั้นมาถึงชายฝั่งของทรอย พวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจที่จะสามารถทำลายเมืองนี้ได้อย่างรวดเร็วแน่นอน อากาเมมนอนผู้นำสูงสุดของกองทัพกรีกในครั้งนี้ก็มั่นใจ เพราะว่าเหล่าวีรบุรุษที่มีและจำนวนกองทัพที่มีอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าในปีแรกของสงครามนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า แม้ว่าจะเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อนทีแรก โดยอะคิลิส เพราะกำแพงเมืองทรอยนั้นแข็งแกร่งและยากที่จะฝ่าเข้าไปได้ กำแพงเมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าโพไซดอนและเทพเจ้าอพอลโล ฝ่ายของทรอยนั้นก็มีเฮกเตอร์เจ้าชายแห่งกรุงทรอย เป็นผู้บัญชาการกองทัพของฝ่ายทรอย เป็นนักรบที่เก่งกาจและเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดมาก เฮกเตอร์นั้นรู้ดีว่าการออกไปรบในที่โล่งกับกรีกที่มีกองทัพเหนือกว่าในทุกด้าน เป็นความคิดที่อันตรายมาก ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะใช้กำแพงเมืองทรอยเป็นโล่ป้องกันในทุกด้าน และใช้ยุทธวิธีตีโต้กลับ ในปีแรกที่กรีกล้มเหลว จนต้องเปลี่ยนแผนจากการจู่โจมโดยตรงมาเป็นปิดล้อมเมืองทรอยแทน พวกเขาใช้กองทัพล้อมเมืองทรอยเพื่อปิดเส้นทางส่งเสบียง โดยหวังว่าทรอยนั้นจะอดอาหารและยอมแพ้ไปเอง สงครามผ่านไปหลายปี กองทัพกรีกก็เริ่มเผชิญกับปัญหาภายในกันเอง อากาเมมนอน ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดที่มีความทะเยอทะยานและต้องการควบคุมอำนาจไว้ทั้งหมดที่ตัวเอง นักรบหลายคนที่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ก็ต้องการชัยชนะเพื่อชื่อเสียงของตนมากกว่าที่จะทำตามคำสั่ง ความขัดแย้งภายในครั้งใหญ่สุดเกิดขึ้นระหว่างอาคิลิสและอากาเมมนอน ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพทั้งคู่ ต้นเหตุก็คือช่วงกลางของสงครามกรีกสามารถยึดชายฝั่งบางแห่งที่ใกล้กับเมืองทรอยได้ หนึ่งในเมืองเหล่านั้นก็คือเมืองคริซ่า ซึ่งเป็นเมืองของนักบวชที่บูชาเทพอพอลโล อากาเมมนอนได้รับนางคริซิสบุตรสาวของนักบวชประจำวิหารเทพเจ้าอพอลโลเป็นรางวัลจากการชนะสงคราม อย่างไรก็ตาม นักบวชแห่งอพอลโลท่านนี้ ขอร้องให้คืนลูกสาวให้เขาเถิด แลกกับทองคำเป็นค่าไถ่ แต่อากาเมมนอนนั้นปฏิเสธและไล่นักบวชออกไป นักบวชท่านนี้จึงไปอ้อนวอนต่อเทพเจ้าอพอลโลให้ลงโทษกรีก อพอลโลเมื่อทราบข่าวก็โกรธมากจึงส่งโรคระบาดลงมายังกองทัพกรีกทำให้ทหารล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นสถานการณ์แย่ลง อะคิลิสเรียกประชุมเหล่าผู้นำกรีกและเสนอให้อากาเมมนอนคืนตัวนางคริสิตไปซะ เพื่อยุติคำสาปของอพอลโล อากาเมมนอนรู้ว่าหากเขาไม่คืนหญิงสาวไปกองทัพก็อาจจะพินาศด้วยโรคระบาดได้ แต่ก็ไม่ต้องการให้ใครมาดูถูกอำนาจของเขา ดังนั้นจึงคืนตัวนางคริสิตไป แต่ไปยึดตัวนางบรีเซอิสแทน นางเป็นหญิงที่อะคิลิสรักและได้รับมาจากการทำสงครามเช่นกัน อะคิลิสนั้นโกรธแค้นจึงถอนตัวจากสงคราม เขาไม่ได้โกรธเพียงสูญเสียหญิงที่รักแต่ มองว่านี้เป็นการดูถูกศักดิ์ศรีของเขาในฐานะนักรบที่แกร่งที่สุดของกรีกอีกด้วย เมื่ออะคิลิสถอนตัวจากสงคราม ขวัญกำลังใจของกองทัพก็ตกต่ำลงทันที ทหารกรีกหลายนายไม่พอใจอากาเมมนอน พอเฮกเตอร์รู้ว่าอะคิลิสนั้นไม่ร่วมรบแล้ว จึงใช้แผนโจมตีกรีกกลับทันที สงครามยืดเยื้อไปอีกหลายปี ชะตากรรมของทั้งกรีกและทรอยยังไม่ถูกตัดสิน จุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโทรจันในครั้งนี้ คือการตายของปาโตคลัสและเฮกเตอร์ ปาโตคลัสนั้นเป็นสหายที่สนิทที่สุดของอะคิลิส ทั้งสองโตมาด้วยกัน ไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อนร่วมรบเท่านั้น แต่ยังเป็นฐานะพี่น้องทางจิตวิญญาณ เฮกเตอร์สามารถเผาเรือของกรีกบางส่วน ซึ่งเป็นสัญญาณว่ากรีกอาจจะพ่ายแพ้สงครามในครั้งนี้ ปาโตคลัสเห็นแล้วทนไม่ได้ ที่เห็นพวกพ้องและทหารตายต่อหน้าต่อตาไปหลายนาย จึงตัดสินใจไปหาอะคิลิสและขอร้องให้กลับมาร่วมรบด้วย แต่อะคิลิสยังโกรธแค้นอากาเมมนอนอยู่ จึงปฏิเสธที่จะเข้าร่วม แต่อะคิลิสก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อความทุกข์ของเพื่อนรักคนนี้ได้ จึงยอมให้ปาโตคลัสนั้นสวมชุดเกราะของตนไปออกรบ และนำทัพออกรบโดยมีเงื่อนไขที่ว่าปาโตคลัสต้องเพียงแค่ผลักดันทรอยให้ออกไปจากค่ายกรีกเท่านั้น และห้ามเข้าไปในเมืองทรอยโดยเด็ดขาด เมื่อปาโตคลัสสวมชุดเกราะของอะคิลิสและนำทัพสู่สนามรบ กองทัพทรอยคิดว่าอะคิลิสนั้นกลับมาแล้วจึงถอยร่นกลับไป ปาโตคลัสเริ่มหลงระเริงในชัยชนะ จนลืมคำเตือนของอะคิลิสและพยายามบุกเข้าไปใกล้กำแพงเมืองทรอย ปาโตคลัสอยู่บนรถศึกกำลังสู้กับทหารและเฮกเตอร์ก็เสียสมดุลและตกจากรถศึก เพราะว่าเทพเจ้าอพอลโลช่วยเฮกเตอร์ด้วยทำให้เขาล้มลง ขณะนั้นเองเฮกเตอร์ก็เข้ามาสังหารปาโตคลัสด้วยหอกของเขา ก่อนตายปาโตคลัสพยายามเตือนเฮกเตอร์ว่าอะคิลิสนั้นจะต้องกลับมาแก้แค้นให้เขาแน่นอน แต่เฮกเตอร์คิดว่าตนนั้นสามารถเอาชนะอะคิลิสได้แน่นอน เมื่อการตายของปาโตคลัสรู้ถึงหูอะคิลิส เขาแทบจะเป็นบ้าทั้งโกรธแค้นและร้องไห้ พร้อมกับสาบานว่าจะล้างแค้นให้ปาโตคลัสให้ได้ อะคิลิสนั้นกลับมาอีกครั้งพร้อมกับชุดเกราะใหม่ มุ่งตรงไปหาเฮกเตอร์ในทันที การเผชิญหน้าระหว่างอะคิลิสกับเฮกเตอร์เริ่มขึ้นทั้งสองปะทะต่อสู้โดยใช้ฝีมือทั้งหมดที่มีนั้นห้ำหั่นกัน อะคิลิสนั้นใช้ความเร็วเหนือมนุษย์หลบการโจมตีทั้งหมดแล้วรอการโต้กลับ อะคิลิสนั้นปักหอกไปที่คอของเฮกเตอร์จุดเดียวที่เกราะไม่ได้ป้องกัน เฮกเตอร์นั้นล้มลงพร้อมอ้อนวอนจากเฮือกสุดท้ายว่าให้คืนศพให้พ่อกับแม่ของเขาได้ทำพิธีด้วย แต่ความโกรธของอะคิลิสนั้นยังไม่สิ้นสุด เขาลากศพที่ถอดเกราะออกมาหมด ใส่หลังรถม้าและลากศพไปรอบเมือง3รอบต่อหน้าชาวเมือง และก็ลากศพกลับไปที่ค่ายกรีกทิ้งไว้โดยไม่ได้ให้ชาวทรอยไปทำพิธีศพ นี่เป็นจุดแตกหักของสงคราม การตายของเฮกเตอร์ทำให้ทรอยนั้นสูญเสียผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด และทำให้พวกเขาตระหนักว่าความพ่ายแพ้กำลังได้คืบคลานเข้ามา ความโกรธของอะคิลิสนั้นยังไม่จบและชะตากรรมของเขาก็ใกล้เข้ามาเช่นกัน ก่อนอาคิลิสจะออกรบนี้ เทพีทีทิสผู้เป็นมารดาก็ได้พยายามเตือนหลายครั้งเพราะว่าคำพยากรณ์เก่าแก่ได้กล่าวว่า หากอาคิลิสได้เข้าร่วมสงครามโทรจันเขาจะได้รับชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีวันจะได้กลับบ้าน อาคิลิสรู้ชะตากรรมของตัวเองดี เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันเพราะถือว่าทางเลือกของชีวิตนั้นระหว่างการมีอายุสั้นแต่มีชื่อเสียงอยู่ต่อไปเป็นอมตะ กับการมีอายุยืนแต่ไม่มีชื่อเสียงให้คนนึกถึงนั้น เหมือนไม่มีตัวตนอยู่เลย อาคิลิสเองรู้ดีว่าเขาจะเลือกแบบไหน และเราจะดูว่าจุดจบของนักรบไร้เทียมทานนี้เป็นเช่นไร และกลยุทธ์ของม้าไม้เป็นอย่างไรที่ทำให้ทรอยนั้นพ่ายแพ้ เรามาต่อกันใน EP หน้ารอไม่นานจ้ะ